เห็ดแดงเนาะ เห็ดน้ำหมากกำลังออก นี่จ้ะ เป็นเห็ด อันนี้น่าจะเป็นเห็ดอิหยังบุ เห็ดเผิ้ง เห็ดเผิ้งจ้ะ เห็ดเผิ้ง นี่จ้ะ เห็ดเผิ้งเนาะ นี่ดอกหนึ่ง เฒ่าแล้วพี่น้อง เฒ่าก็เอาเนาะจ้ะ ใส่ได้อยู่ กินได้อยู่ พ้อทุกเห็ดก็เอาทุกเห็ดนะจ้ะ มีเห็ดแนวใดก็เอา หมดทุกเห็ดเนาะ พ้อเห็ดปวกก็เอาเห็ดปวกเนาะ รู้สึกว่าจะพ้อแล้วล่ะ นี่ เห็ดอิหยังบุ อันนี้เห็ดหยังเนาะนี่ เห็ดเผิ้งค่ะ เห็ดเผิ้งเนาะ เห็ดเผิ้ง เอาเนาะจ้ะ
แกงอยู่แล้วหลายอัน
นั่น ไอ้สามปิงมันไข่หยัง
งามอยู่
เดี๋ยวเบิ่ง
ออกมาจากป่า
เฮ้ยไผบอกไงนี่ว่าเจ้าของบ่ได้อยู่ เดี๋ยวจังมารอ
ไปกะ
มาเฮามื้อนี้ปู่เพิ่นให้เฮากินก้อนหมู่
เข้าอีกป่าหนึ่ง นี่องค์พระเนาะจ้ะ
ต้องหาไปจังพูนแล้วไปจังพูนไปพุ่นออกไปหารถเฮาพุ่นหาเฮ็ดแดง
สองไข่หนึ่ง ไปบ่ได้กลับไปหาคนอีก
ตื่นหยัง เออ
คนบ่มีดอกมัน
บ่มีดอก
สำคัญก็บ่ได้หยังมากินน่ะน้ำก็บ่ได้
น้ำข่อยก็มีอยู่รถพุ่น จักละว่ามาจอบเนาะ <laughs> มาจะเอามาเก็บ
เออว่ามาเบิ่งข้าวเดียวอะค่ะ
บ่ได้เตรียมอิหยังมาเนาะ
เออแต่มันมีเห็ดมันก็บ่อยากดอกหยังก็ได้
<laughs>
ได้ติดปากก็ เห็ดแดงเฮามันก็ต้องออกเพราะว่ามันออกดี
คนบ่มาก็ใกล้อยู่
ไปเข้าไปบ่มีไผมาดอก
ไปจ้ะ พ้อละจ้ะ ละโงกเนาะ โงกขาว พ้อไข่ ไข่หนึ่งนะจ๊ะ พ้อไข่อยู่เด้
โอ้ยก็เต็มแล้วก็แดงนี่ล่ะ
เห็ดเผิ้งฝ้ายจ้ะ งามงาม
เฮ็ดเพิ่งฝ่ายกำลังงาม
ว่า
อืม
อือ
นี่ก็ได้ห้อยก็เหยียบเอาหมูว่า
ก็เจ้าได้ว่าซั่น
อืม
มาตั้งแต่ใช้ตัวใส่
อืม
หันมีแต่งามๆเก็บเอา
โอ้ยกระโดดมาก
ไปกับพ่อหมู่นึงว่า
อืม
นั่นไงกับพ่ออันห้อยเขากำลังเก็บเอา
อืม เออนั่น
ห้อยกำลังเอาแฟนอุเตอร์ที่หมู่บ้านนี่
หาจ้ะ
เพิ่นพ่อเฮ็ดตัวนั่นนั่นน่ะมันหัวกะสิพ่ออยู่หั่น
แต่ว่าเบิ่งดีๆเด้อเฮ็ดเพิงเด้อเขาไปเอาที่ไสผู้ใดคือเสียง
อยู่นี่แหละอยู่แถวนี้แหละเพิ่นว่า
เสียงมันยังไม่เอื้อนถามได้ว่าหันนี่เพิ่นไปหาหรือเปล่า
เขาไปทางไหนตัว
จากเด้เพิ่นถามว่าได้หลายบ่จ้ะ
ไปเทิงเด็กมันไปบนป่าถึงกัน
ใจคนเพิ่นมาแต่ทางขุน
เดี๋ยวฟ้าวโอ้ยเห็ดเพิงเข่านี่เห็นบ่ยังมีอยู่นี่
เออเฮ็ดตรงเขาหาเฮ็ดตรงเขาเขาเจ้าก็ได้เฮ็ดตรงเขา
นี่เห็ดเพิงเข่าจ้ะกำลังออกเนาะ
ตาดีแต่
เขาก็ได้หมู่นึงงามงาม
ก็วนไปวนมาอยู่นี่ล่ะ ฝนตกแห้งเมื่อคืน
กำลังจับ
นี่ก็บ่เห็นเอาออก
ไปเบิดสีเหลืองโลกตะกี้เป็น
เห็ดมันปูคือบ่เห็นออกฮะ
ทั้ง โอ้ยเบิ่งให้คนเดียวมันคนมาหา
แต่เก่าเห็ดมันปูมันออกแล้วเด้ปานนี้
ถึงเวลา
เห็ดแดงจ้ะเฒ่าแล้ว ดอกใหญ่ๆเบิ่งแหน่
บัวก็บ่ออกไปทางเลยเนาะ
ได้แต่เห็ดแดงเออเห็ดปวกคือจังบ่เห็นฮะ
มาเด้อค่ะเห็ดกำลังออกเด้อค่ะกำลังตะปอตะแปะ
เห็ดกำลังโครบ
เห็ดกำลังออกตะปอตะปะเด้อค่ะ
เห็ด เห็ดไปทั่วทีป
เห็ดเห็ดออกทีบทั่วเห็ดงอกคนนี้เด้อค่ะเด้อ
เก็บคู่เห็ด
เห็ดสำมะปิค่ะเห็ดถุงออกให้คุณได้โตใบไม้มันหนา
ไป ไปที่ล่ะ
ไปบ่ปะระบาดนี่ออกไป
อืม
ตาเด้อไว้เบิ่งทางคุณจักหน่อย
ป่ายังเงียบอยู่เนาะมาแต่เช้าอยู่ถ้ามันโคบนั่นบ่บ่ต้องห่วงคนหลายคนน่ะหลายกว่าเห็ดจักหน่อยนี่มื้อนี้มันเป็นซาซื่อๆมาเบิ่งลาดเลาซื่อๆอีกจักหน่อยนี่มื้ออื่นมื้อฮื้อเนี่ยจ้ะคนน่ะหลายกว่าเห็ดถ้าเบิ่งโลด
ปะได้ล่ะทางเขาออกโอ้ยสมบอก <laughs> ตามฟังคุณล่ะ อ่าฟังนี่ก็ออกไปฝุ่นเลยอาไปฝุ่นเลย
โอ้พ่อใหญ่คล้อง
บ่บ่อ่ะ ดีบ่
มาทางใดวะหั่น
มาละสิไปทางนั้นละ เออ
ได้บ่
โอ้เห็นแล้วก้มว่าหันสงสัยจะพ่อใหญ่คล้อง
เออก็ว่ามันไปมันมุ่งบ่
ตะเบิง
นั่นเอาเก็บไอ้ฟางไฟ
อุ้ยมันมาเอาก่อนเฮา
โว้เจ้ามึงแน่ไม่ใส่
คือกันนี่ละมาได้ซ้ำกันละปะ
เอามาใส่พวกไหน ปะ
นี่เก็บอยู่นี่ละ
เอาไปนี่ละหมดเท่ากับไว้นี่ละ
ว่าตะข้องบ่วะ
กินน้ำก่อน
น้ำกดมันอยู่มากครับ
เข้าป่าอีก
น้ำก้นอยู่ในย่างออกก่อน
มาโดนมาก่อนลูกกูได้ล่ะ
น้ำ
ฮะ
ก่อน
จอดอยู่หันรถจอดอยู่หัน
จักหน่อยสิมีหวกเด่น
บ่มีทางเข้าบ่
มึงสิไปเอารถบ่มึง
หาทางผ่าน
รถไปฝุ่นบ่ กูสิเก็บไปนี่ต่อ
เออ
ไปถนนเส้นกลางเด้อ
อืม
ไปรถมึงจ้ะ ลงนี่นะป้าหาถึงไปเพิ่ม หาบอกว่าที่รถไปข้างหน้า หาโค้งลงป่าหาไปนี่แหละ หาหมักจับตั้งถึงละ
ฮึเขาเขาเจ้าเห็นเห็ดละโงกแล้ว ไป เฮาไปเบิ่ง ก็บ่ได้หลายดอกเนาะได้เห็ดน้อยเดียวหนึ่งเนาะเดี๋ยวเราจะไปต่อ ป่าอื่น อันนี้ตื่นมาก็มาโลดเดะนี่ เดี๋ยวเราสิไปป่าอื่นสำหรับคลิปนี้ก็พอเท่านี้กันเนาะจ้ะไปแล้ว เจอกันคลิปหน้าเนาะเดี๋ยวจะไปเก็บทางอื่นต่อไปจ้ะ